นี่ นี่ โอ้นี่กำลังงามเลยครับ อีกสองดอกนะครับ เกิดมาทั้งนี้ครับผม โอ้ อุ้ยหมานคักครับผมมือนี้ นะ ดอกงามพอได้อยู่แต่ว่า ครับก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผมสู่ผู้สุคนครับ มากับบรรยากาศฝนตกลิ้นๆครับผมมื้อนี้ เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าครับ มาทางพี่ละทางน้ำหนาวครับผมป้าน้ำหนาว มากับน้องแพงกับน้องสายสามคนครับผมมื้อนี้
สวัสดีเจ้า
ไปบ่รู้ว่าสิหมานบ่พี่น้องครับผม ลองเลาะเบิ่งก่อนครับติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม เห็ดนางัวครับผม สามสี่ดอก เปื้อนแน่นะครับเห็ดมื้อนี้ ฝนตกห้ำก็อยากเปื่อยๆแน่ นี่ อู้นี่ดอกงามเลยนี่ ติดขี้ตม นี่ครับผม ได้ปะเนาะดอก ได้อยู่ เห็ดหน้าแร่ครับผม ได้บุบุญ พอได้อยู่ครับผม เปื่อยเบิดเห็ด ดอกหนึ่งครับ โอ้ยเปื่อยแท้ <laughs> อ่ะแกงได้อยู่ครับผม แต่มันสิหอดบานบ่ซั่นแหละมันสิมุนก่อน สามดอก สี่ดอก อันนี้เป็นเห็ดนาแลน้อยครับเนี่ย อันนี้ก็แกงกินแซ่บ อู้เปื่อยเบิด บายแห้งก็บ่ได้ เอ้านี่ครับผม สองดอกดอกนี้เปื่อยแล้ว เห็ดกอแดงดอกหนึ่งครับ โอ้นี่เด็ก นี่อู้ดอกงามเลยครับผม นี่ชนิดนี้หื้นนะครับผม นี่ กำลังงาม กอแดง อันนี้หื้นครับผมชนิดนี้ สะสมไปเรื่อยๆครับผมเห็ดแดงนี่มันมีหลายแดงครับผมอันใดที่หื้นผมสิบอกว่ามันหื้นเนาะครับเนาะอันใดที่หวานก็ สิบอกว่ามันมันหวาน อันนี้ที่หื้นอยู่ครับ ในปลาน้ำหนาว แต่ว่ากินได้ครับผมบ่หลาย เห็ดนางงัวนี่ก็หื้นคือกันพี่น้องครับผมแต่ว่าก็กินได้หนึ่งกินแซ่บกับ กับพริกแจ่วพริกสดนะครับ อีกดอกหนึ่งนะครับ เกิดอยู่ห่างๆกัน เพื่อนเบิด งามอยู่ครับ ฝนก็ลิ้นมาเรื่อยๆนะครับผมเป็นระยะระยะเนี่ย ตกบ่แห้งดอกครับแต่ว่าลิ้นอยู่จังซี่ล่ะ เย็นดีครับผม ดินซุ่มเติบ เห็ดยังไงนี่ เห็ดนมกวางนะครับผมอันนี้ ถือฝนมันนี่ออกขาวๆ นี่ดอกเดียว เห็ดละโงกครับผม ดอกนึง ดอกเดียว ไม่มีหมู่ครับผม โอ้นี่หมู่มัน คืออยู่ไกลกันแท้ นี่ ละโงก นี่ งามนะครับนี่ ขายาว แป้งดอกนึงครับ เห็ดทาน ดอกนี้ มุ้ยหมูครับผม เกิดเทละดอก นี่เห็ดทานเห็ดทานน้อยนี่ก็แซ่บนี่ เห็ดทานน้อย เห็ดนาแลน้อยครับ สองดอก เห็ดน้ำแป้ง เห็ดทานครับนี่ เห็ดอยู่นี่สองดอก เห็ดทานน้อย ลองเคลียร์เบิ่งผมเกิดเป็นหมูนะครับ เห็ดนาแลครับผม ใต้ใบไม้ เนาะ เกล็ดแดงก็มีครับผม นี่ เห็ดละโงกดอกหนึ่ง เกิดดอกเดียว เบิดแล้วบ่เห็ดละโงกแดง ดอกเดียว สองดอกครับ เห็ดหน้าแร่ เป็นเห็ดเครื่องเห็ดรวมครับผมมื้อนี้ หลายชนิด เห็ดนาแหล่ดอกนึง อุ้ยหมูมันเน่าหมด อืมเน่าไปสองดอก เหลืออยู่สองดอก มันนี่เป็นเห็ดเพิงทหารนะครับ ขาเป็นไงเลย โอ้โอ้ ดอกน้อยก็มี อู้ถ้าดอกใหญ่นี่งามมากเลยนี่ สามสี่ห้าดอกนี่ เห็ดหน้าแร่ครับดอกหนึ่ง เกิดอยู่กับหัวปวก อืมขามันไง เห็ดผึ่งเหลืองน้อย สองดอก เห็ดนาแลอีกสองจูม นี่นี่นี่เห็ดละงากครับผมเนี่ย ค่ายเห็ดละโงก แต่ว่าขามันตันครับผมกินบ่ได้ ดอกนึง เกือบบ่เห็นครับผม นี่จุ่มน้อยมัน นี่ กำลังแกงแซ่บครับรุ่นนี้ เห็ดแป้งนะครับผมนี่ดอกงามอยู่ครับ สามดอก ดอกหนึ่ง เห็ดทาน สองดอก แต่ขี้ดินพี่น้องครับผม เห็ดมันนี่ล่างยากเลย เห็ดทานน้อยครับ นี่หมูมัน สามสี่ดอกนี่ เห็ดทานนี่หนึ่งกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อเห็ดดำๆแบบนี้หวานนะครับเนี่ย หนึ่งกินหวานดี ดอกนึง กำลังงามนะครับ ดอก กำลังอ่อนๆ นี่เป็นเห็ดกอบกนะครับเนี่ย ดอกหนาๆใหญ่ๆ นี่ มันมาขึ้นใต้ต้นบกกระบกก็เลยเป็นเห็ดกอบก โอ้ยลื่นครับ เกิดเป็นมูนะครับผม นี่สองดอก โอ้นี่นี่นี่หมูมัน นี่ โอ้นี่กำลังงามเลยครับ ดอกใหญ่ดอกหนาดีครับผม ทั้งนี้ดอกนึง ดอกบานครับ เห็ดผึ่งทหารครับ เห็ดหน้าแร่ครับผม โอ้ว่าแล้ว เหลือแต่ดอก ปล่อยไปซะเอา อีกดอกหนึงครับผม เห็ดหน้าแร่ ว้าย เปื่อยแท้ หอดบานเหมือนว่าวันนี้ แกงได้อยู่ครับผม เกียร์ถือมันครับผม จุ่มหนึ่ง เห็ดทาน โอ้นี่ ช่วงนี้เห็ดทานเกิดดี ดอกกำลังงามครับผม ดอก ดอกแก่มันที่เป็นสีดำๆแบบนี้ครับ อืมนี่สองดอก อืมบ่ได้แล้วครับดอกนี้ โอ้ย สองดอกนะครับอยู่ใต้ใบไม้ เกิดเป็นหมู่ โอ้ทางผีอีกหมู่หนึ่งพี่น้องครับผม เห็ดอยู่ใต้ใบไม้นะมันบ่เห็น โอ้เพีย อืม ไม่ใช่เห็ดทาน พูดอะ ดอกกำลังหนึ่งแสบเลยครับผมบกแก่ปานใด กำลังขาวๆอยู่ครับ นี่ดอกแก่มันเป็นดำๆ ขาขาด อืม ดอกใหญ่เลยครับ เน่า เน่ากับนี้ เกิดมาทั้งนี้ครับผม อู้ กูดะ อืม ลองเลย หมานเห็ดทานนะครับ เบิ่งจุ่มนี่ครับผม เตือนนี่ ใส่ตาก่อนครับ เห็ดทานน้อยครับผมแซ่บ โอ้นี่อีก เบิด ดอก สองดอก นี่กำลังงามครับผม เต็มตาแล้วพี่น้องครับผม ถือเหยียบ นี่ เคลียร์ไปเคลียร์มาเห็น เห็ดผึ้งทหาร นี่ ก้อยแซ่บๆมือน่ะอีกสองดอกครับผึ้งทหาร เอ๊ะมันอยู่ใต้ใบไม้พี่น้องครับผม สมพอบ่เห็น สองดอกครับ ละงูปาน ละงูแดง โอ้เปื่อยเลย อีกสองดอกนะครับ เห็ดนาแหละ นี่งามๆครับ เอาแล้วครับผม แต่ทีนี้โวยกลับแล้วครับผมนี่ครับเห็ดเฮา เต็มตาแล้วครับผมเดี๋ยวย่างไปหาน้องแพงครับผมน้องแพงกันน่าจะได้คือกันครับผมเมื่อนี้เห็ดออกหลายเติบนะครับผมเป็นเห็ดเครื่องเนาะครับเนาะ เห็ดท่านเห็ดนาแลเห็ดแดงนะครับ หลายชนิดเลยมื้อนี้ อ่ะโวยกลับครับ คนกับกำลังลังเข้าไปนี่ก็มีครับผม เพิ่นมาหลังฝนตก หล่นตาครับผมมื้อนี้ น้องแพงได้หลาย พูดอะ มาเดี๋ยวที่กลับบ้านแล้วครับผมก่อนกลับบ้านก็มาเบิ่งผลงานกันก่อนเนาะครับเนาะ อุ้ยมือนี่ เห็ดดินออกหลายครับผมเป็นเห็ดเครื่องเด้อครับเด้อมือนี่
เจ้า
เห็ดขาวเห็ดนาแลเห็ดทานเห็ดแดงมีเบิดครับเนี่ย กำลังออกพี่น้องครับผมเห็ดทานส่วนหลายนะครับเป็นหมูเป็นหมูอยู่เห็ดทานมือนี่ นี่เห็ดเพิ่งก็กำลังออกขึ้นมาอีกแล้วดอก
ถึงเขาใหญ่
ดอกตุ่มๆขึ้นมาเนาะ อุ้ยหมานคักครับผมมือนี่ นะ ดอกงามพอได้อยู่แต่ว่าล้างยากแน่จังน้อยครับผมมือนี้มันเปื้อนฝนตกลิ้นช่วงเศร้าๆนะครับ นี่นะครับเนาะผลงานมือนี้ครับผมถือว่าหมานสุดยอดอยู่ครับ
มันมันสุด
อ่ะหมานสุดๆ
มันสุดเลย
เอาละครับผมก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมทุกการติดการตามนะครับเนาะเอาไว้คลิปหน้าพามาเก็บไหมครับผมส่วนคลิปนี้ก็เอาคนละตาพอแล้วครับผมแต่ว่าเห็ดยังเหลืออยู่นะ
เจ้า
เพิ่นก็กำลังลังเข้าไปกันครับผมคนกระไรคือเก่าครับผมพิกัดกับป้าน้ำหนาวคือเก่ามื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบเก้านะครับผม พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมฝนตกเช้านี้ก็พอมีเห็ดอยู่ครับผมต่อไปก็รุ่นครับผมว่าเห็ดอย่างที่ออกนะครับเนาะเอามีเพียงเท่านี้ครับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
หมานอยู่ครับ
ค่ะ <laughs> งามงามงาม
ได้หลายครับมื้อนี้